Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับเนาะอยู่กับหน้าค่ายของ TNJ หนึ่งสองสามเหมือนเดิมนะครับเนาะอ่ะมาลุยกันนะผมทุนที่หนึ่งหมื่นชมนะมาเล่นทุนหนึ่งหมื่นแล้วกันวัดใจทุกไม้ชมนะตบหมื่นทุกไม้แล้วกันมา <laughs> ตบหมื่นทุกไม้ชมถ้าบวกเยอะทบแม่งเลยชมนะอ่ะ จัดดูสักหน่อยครับผมว่าจะเป็นยังไงเปิดนี่อะไรมาครับผมขอดูก่อนนะ น้ำเงินครับผมตอนนี้แถวหนึ่งหน้าคู่ คู่ขี้คู่ขี้อ้าวสวยดีครับอ้าวเราอยู่แถวที่หกพอไปได้ครับผมแถวที่หกมันสลับกันแน่นอนแถวห้าหกถ้าแถวห้าเป็นหน้าขี้แถวนี้เป็นหน้าคู่ <laughs> จบหลอยครับผมสวย มาเจอจังหวะนี้ไม่พลาดท่านผู้ชมนะถ้าใครเจอจังหวะนี้จำไว้เลยนะ มันจะเป็นลักษณะคู่ขี้คู่ขี้ลงมาสี่แถวแล้วมันมาถ้าเกิดว่าแถวที่ห้าเป็นหน้าขี้ยืนอยู่แถวที่หกหน้าคู่แน่นอนแบบนี้เจอบ่อยเหมือนกันนะผู้ชมนะเจอบ่อยเหมือนกันนะผม เอาจังได มาดิ เอามาดิครับ จัดมาพอมันจบอันนี้ไปเราไม่รู้ว่าเปิดต่อไปผู้ชมนะมันจะตัดสเต็ปไหม เจ็ดแต้มมา เอายืนอยู่อย่าไปจั่วนะเพื่อนนะเจ็ดแต้มอย่าไปเที่ยวจั่วนะเออโอเคครับผมสวยงามหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับผม <laughs> อ้าวโอเคผมก็ถือว่าหมื่นเก้าชมนะเปิดแรกก็ลั่นลั่นมาสวยสวยงามงามครับผม <laughs> เอามาลุยต่อไปครับผมก็น่าจะเป็นสลับแล้วชมนะน้ำเงินไปครับผมที่ห้าพันบาทนะชมนะอันนี้ผมตามคอนเซปต์เดิมก่อนนะ ตามคอนเซปต์เดิมไปก็คือว่าเป็นแดงสองน้ำเงินสองชมนะตามคอนเซปต์เดิมไปก่อนนะผม ว่ามันจะพอได้ไหมชมนะ แต่ว่าเราเข้าเจอจังหวะจอบร้อยแบบนี้ชมนะไม่ค่อยพลาดเลยมีเท่าไรกล้าใส่แน่นอน ถ้าสลับมาแบบเดิมนะคู่ขี้คู่ขี้มาแล้วก็สลับกันแถวห้ากับแถวหกเป๊ะมาก ยังไงไอ้ยังไงครับผมเปิดนี้ยังไงล่ะเพื่อนอีกหน่อยไหมโอ้โหยี่สิบแต้มโอ้ยอะไรกับเนี่ยโอ้โหไม่ห้าแต้มเอาดิ เอาดิแม่งได้แค่มองอะครับห้าแต้มได้แค่มองครับผมเอาเจอเกาหลังปิ่นยังไงอะครับ <laughs> เอาโอเคครับผม สองหมื่นสี่พันห้าร้อยท่านผู้ชมนะกำไรตอนนี้อยู่ที่หมื่นสี่ท่านผู้ชมนะก็คือว่าแม่งเล่นหนักทุกไม้เอาง่ายๆท่านผู้ชมนะ แถวที่หนึ่งเป็นหน้าคู่ว่ะ แถวที่หนึ่งหน้าคู่มาเล่นหน้าขี้ครับผม สเต็ปชอบตัดแถวสองนะ แถวหนึ่งกับแถวสองนี่มันตัดกันดีจริงๆนะถ้าแถวหนึ่งเป็นหน้าคู่ แถวสองเป็นหน้าขี้ถ้าเกิดว่าแถวหนึ่งเป็นหน้าขี้แถวสองเป็นหน้าคู่มันจะสลับกันแบบนี้ส่วนมากเลยมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ที่แถวหนึ่งกับแถวสองจะสลับกันถ้าเกิดว่า เอฟ ซี ไม่เล่นเข้าไปดูเฉยๆก็ได้ สองแถวนี้ชอบตัดกันครับผมเป็นส่วนใหญ่นะแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผู้ชมนะ เออเอาเข้าไปเอาเข้าไปโอ้โห ก้าวหลังครับผมสวยหูไพ่คู่แตกนะ ไพ่คู่แดงแตกว่ะ อ้าโอเคผมก็ step step นี้มาหน้าหน้าหน้าขี้ท่านผู้ชมนะคู่ขี้ โอ้โหกลัวมันคู่ขี้คู่ขี้ยาวนะดิ เหมือน step เมื่อกี้เลยเราเดินตาม step เมื่อกี้แล้วกัน น้ำเงินต่อท่านผู้ชมนะไม้นี้ ขอน้ำเงินต่อแล้วกันมาจัดไปครับผมเนี่ยมันจะมาลักษณะเดิมนะไอตาที่แล้วหกหกแถวแรกที่ว่าเราเข้ามาปุ๊บมันจะเป็น คู่ขี้คู่ขี้ลักษณะนี้เราเดินตามเดิมนะเห็นไหมผมจะเดินเหมือนเดิมเลย เป็นคู่ขี้คู่ขี้ต่อเลย ยังไงครับผมเปิดนี้ตูมนี้พี่หนีแน่นอนนะผม <laughs> อย่างน้อยพลาดไปก็เหลือสี่หมื่นเสียชมนะไม่ซีเท่าไหร่ครับผมห้าแต้มแล้วมันอย่าปอกนะเออลดไปลดไปยังไงต่อ ยังไงต่อเพื่อนเออเอาแม่งบอดอีกตายบอดมาชนเออเจ้ากันไปโอ้โหเปิดนี้ถือว่าให้อภัยกันทั้งคู่ครับผมจับมือแล้วหันหลังหนีครับผมนะ ไม่สู้ไม่ฆ่ากันต่อแล้วครับผมนะครับเนาะสำนี้ก็พอใจนะ สี่หมื่นกว่าชมนะสี่หมื่นเก้าผมก็ขอหนีเลยแล้วกันนะชมนะก็สำหรับหน้าค่ายของ ที เอ็น เจ หนึ่งสองสามผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ